ไปดูปฏิบัติการของกรมการปกครองนะคะในการทลายบ่อนการพนันค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมีคนมาแจ้งร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะว่าภรรยาเนี่ยติดพนันที่บ่อนนี้เป็นอย่างมาก ไม่กลับบ้านกลับช่องนะคะรวมถึงไม่สนใจครอบครัว รายได้ที่หามาก็เอาไปเล่นการพนันซะหมดจนกลายเป็นหนี้สินติดตัวค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเป็นภาพขณะที่บุกจับกุมในการทลายบ่อนพนันที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นี่นะคะจะเห็นได้ว่าการทลายบ่อนพนันในครั้งนี้สามารถจับกุมนักพนันได้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน มีการพนันหลากหลายนะคะจะเห็นได้ว่าในห้องนี้เนี่ยมีการพนันที่หลากหลายชนิดและเจ้าหน้าที่สามารถปิดค้นและจับกุมได้ทั้งหมดค่ะซึ่งในครั้งนี้นี่มีชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจำนวนกว่า หกสิบ นายนะคะที่ได้นำกำลังบุกเข้าไปทลายบ่อนพนันในชุมชนสินทิวาธานีตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะว่ามีบ่อนการพนันขนาดใหญ่ที่เปิดให้นักพนันเข้ามาเสี่ยงโชคมาเป็นเวลานานแล้วก็ทำให้ครอบครัวแตกแยกซึ่งผู้ที่มาร้องเรียนเนี่ยบอกว่าภรรยาติดพนันจนไม่สนใจครอบครัวหาเงินได้เท่าไหร่ก็นำไปเล่นการพนันที่บ่อนจนหมดจนทำให้มีหนี้สินมากมายนะคะโดยที่ผู้ร้องเรียนเนี่ยแจ้งมาว่าเจ้าของบ่อนได้มีการอ้างว่าเคลียร์กับชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองแล้วสามารถเล่นพนันได้สบายใจไม่ต้องกลัวโดนจับจึงขอให้พนักงานฝ่ายปกครองเนี่ยช่วยตรวจสอบเรื่องนี้และจับกุมปราบปรามตามอำนาจหน้าที่จนนำมาสู่การเปิดปฏิบัติการศรีอโยธยาในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ในครั้งนี้ทางด้านของกรมการปกครองได้มีการส่งพนักงานฝ่ายปกครองแฝงตัวเข้าไปเป็นสายลับในการทำการสืบสวนตามพิกัดในหนังสือร้องเรียนนะคะก็พบว่าบ่อนการพนันตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านสินทิวานีที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอาคารชั้นเดียวนะคะมีลักษณะปิดทึบทุกด้านคล้ายโกดังเก็บของ มีรถยนต์รถจักรยานยนต์จำนวนมากค่ะจอดอยู่รอบบริเวณของบ่อนแล้วทางเข้าบ่อนนั้นก็เป็นประตูบานเลื่อนอัตโนมัตินะคะมีคนเฝ้าประตูเข้าบ่อนตลอดเวลาเมื่อสายลับฝ่ายปกครองเข้าไปภายในก็พบว่าเป็นห้องโถงกว้างแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี้เลยนะคะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบ่งพื้นที่จัดให้มีการเล่นพนันเป็นสัดส่วนจากนั้นค่ะวันต่อมาทางกรมการปกครองได้ส่งสายลับ ของฝ่ายปกครองเนี่ยเข้าไปทำการสืบสวนที่บ่อนดังกล่าวอีกครั้งนะคะก็พบว่ายังคงเปิดเล่นการพนันตามปกติโดยมีนักพนันในบ่อนจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย คนเหมือนทุกวันเลยค่ะจึงได้ส่งสัญญาณให้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเข้าจับกุมทันทีโดยทำการปิดประตูทางออกทุกด้านไม่มีนักพนันคนไหนที่สามารถหลบหนีออกไปได้ ภายในบ่อนพนันพบว่ามีนักพนันจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนนะคะ ซึ่งผู้เล่นพนันส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะและบริเวณใกล้เคียง พบอุปกรณ์การเล่นพนันและเงินสดจำนวน เก้าแสน กว่าบาท พบเงินบัญชีหมุนเวียนภายในบ่อนเนี่ยวันละล้านกว่าบาท ขณะที่เข้าจับกุมก็พบว่ามีนายเปี่ยมศักดิ์และนายอาชวินที่เป็นผู้ดูแลบ่อนการพนันนะคะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงให้การปฏิเสธ จึงได้นำตัวผู้ถูกจับทั้งหมดมาทำบันทึกจับกุมที่ว่าการอำเภอบางปะอิน และดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย และฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉิน จากนั้นส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ส่วนเรื่องของที่มีการอ้างตัวว่าเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ในการออกตระเวนตบทรัพย์หรือว่าเรียกผลประโยชน์จากบ่อนการพนันหรือว่าธุรกิจสีเทาต่างๆนะคะ ซึ่งก็ทำให้ผู้ประกอบธุรกิจบางส่วนเนี่ยยอมที่จะจ่ายทรัพย์สินแก่กลุ่มมิจฉาชีพ เรื่องนี้เองทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองขอประกาศให้ทราบว่าชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองไม่มีนโยบายในการเรียกทรัพย์สินกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายเพื่อรับเคลียร์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ที่นะครับมี นะครับผู้ร้องเรียนนะครับปรากฏชื่อเป็นสามีนะครับร้องเรียนว่าภรรยาของตนเนี่ยทำงานใช้แรงงานที่โรงงานเนี่ยครับหาเช้ากินค่ำ นะครับได้เงินเดือนมาก็นำมาเล่นบ่อนการพนันที่นี่หมดนะครับ ทำให้เกิดปัญหาสังคมนะครับเกิดกับภายในครอบครัว แล้วจากการ พิจารณาจากข้อเท็จจริงแล้วเชื่อว่าน่าจะมีหลายครอบครัวที่เกิดขึ้นอีกมากมายนะครับเนื่องจากเป็นย่านของชุมชนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เลยเป็นที่มาว่ากรมการปกครองนะครับ รับเรื่องร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะครับผ่านเข้ามาจึงได้มีการดำเนินการนะครับ ส่งชุดสืบสวนของกรมการปกครองเข้ามาสืบสวนหาข่าวในพื้นที่นะครับ เพราะตรวจสอบว่า เป็นกรณีที่เป็นการร้องเรียนจริงหรือไม่นะครับปรากฏว่าได้มีการสืบสวนหาข่าวมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ ไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์นะครับพบว่าบ่อนการพนันแห่งนี้นะครับ พบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับโดยในแต่ละวันเนี่ยมีคนเล่นนะครับอยู่ที่ร้อยกว่าคนทุกๆวันเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาหลังเลิกงานนะครับก็จะมีคนเพิ่มเป็นพิเศษนะครับจนถึงวันนี้วันหนึ่งที่เราดำเนินการแผนแผนจับกุมในวันนี้นะครับ